ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเวทีอลังการแน่อยู่แล้วภูเก็ตัดอลังการอยู่แล้ว and hi, to o u r Miss Grand International Queens so lovely to see you all of you here เราก็เห็นว่ามีน้องๆ Miss Grand สมัดอื่นมาด้วยนะคะภูเก็ตจัดเต็มทุกปีค่ะตื่นเต้นจริงๆพยายามทำสกีบล้วแต่ว่าแบบลืมไปลืมมาอ๋อ <laughs> <c oughs> สิ่งแรกที่เทียอยากจะพูดก็คือการที่เทียเลือกที่จะมาประกวด Miss Grand Thailand สำหรับตัวเทียนะคะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายด้วยความที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงมันทำให้คนจับตาม,มองเราเยอะมากมันทำให้เรามีแรงกดดันเยอะมันก็เลยทำให้เรามี p r e เชอร์เยอะมากๆแล้วมันก็ทำให้เชียมีความรู้สึกว่าควรทำไหม แต่พอเชคคิดไปคิดมาเนี่ยเชคก็ถามตัวเองว่าเชคกลัวอะไรชิมากที่สุด What are you scared of What are you most worried about แล้วคำตอบก็คือความคิดเห็นของคนอื่นเชคให้ค่าความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไปจนเียมไม่อยากสู่ความฝันตัวเองเียมไม่อยากจะพัฒนาตัวเอง เธีกลัวที่จะก้าวคําก้าวความบา,านกลัวเพื่อที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นเชียก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนสำหรับรหลายๆคนที่อยากจะลองอะไรใหม่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เชียอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนคนนั้นว่า Do what you wanna do ชีวิตมันสั้นเหลือเกินการอยู่นิ่ง มันยิ่งทำให้เราอาจจะรีเกรดมากกว่าเพราะฉะนั้นเราทำไปเถอะนะคะ l i v e is short ดูวิวโม t นจ do อย่าไปกลัวอะไรนะคะต่อจากนี้จะขอมาขอบคุณ หลายคนเลยเขียนบนมือเขียนบนมือแล้วจำไม่ได้อย่างแรกนะคะที่แน่นอนอแล้วก็คือ Miss Grand Thailand แล้วก็พี่นวัดพี่แน่อจะว่าพี่นวัดนั้งอยู่ตรงไหนตรงแม่ใช่ไหมนะพ่อนป้าป๊าฉั่อยากจะขอบคุณป้าป้านะคะแล้วก็เวที Miss Grand Thailand ที่สร้างมาโดยที่ embrace women ที่ก้าที่จะแต่งตาเอ้ยก้าที่จะแตกง่ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดมันทำให้มันมี diversity มากขึ้นสังคมของเรามันน่าอยู่มากขึ้นแล้วมันสีสันมากขึ้นเนี่ยแหละคือ soft power จริงๆทุกคน เวทีมิสแกรนด์มันสร้างไว้ได้ให้กับหลายๆคนในประเทศเราทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศไม่ว่าจะเป็นพีดีช่างแต่งหน้าลูกท,ทำผมโปรดักชั่นโอ้หแค่โปรดักชั่นเดียวก็คือต้องจ้างแบบทีมคนเยอะมากๆเลยอ่ะคะ่ะเนี่ยแหละ is the true definition of soft power ขอเสียงปรบมือให้กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์กับพี่นวัดด้วยนะคะ แล้วเนี่ยแหละ w a ท t i n g to s p r e แน่นอนอยู่แล้วค่ะ w a ท t i n g แบบหนึ่งของโลกค่ะต่อไปนะคะอ,อยากจะขอบคุณมิ Mr. f a นลู้เกียดอันนึงขอร้องให้สวยๆก่อน l ม่ใคร่พอดีจะขอบคุณพี่สแควร์ทุกี่กบทีมพี่บอลพี่เที่คอยสนับสนุนหนูตลอดเวลาเป็นแรงเชียร์สปอร์ตคือแบบวีนีสู้แบบสู้จริงจังอะพราะด้วยความที่มันมีแคมเปญไลน์ส่ขายของอะเราได้เห็นทีมุกทีีมเหชนในกบทบาทนึงที่เขาเอามาขายของช่วยหนู ขอจะไม่มีวันลืมเมมโมรีที่เราขายของอันเชี่ยวแปลงฟันตอนเที่ยวคืนเพื่ะขายยาสีฟันน้ำพริกปลาสลิดของอวยนิดนึงนะคะขานี3สามล้านของวยนิดนึงนะคะพานีนนะะ3สามล้านจริงๆแต่ที่พูดเป็นนี่คือที่สุดเลยแล้วก็ไม่เคยแพ้ทำให้หนูสู้ชีวิต ทุกๆวันกิจก,กรรมพอได้รับมงเสร็จปุ๊บก็คือ get TO w o r k ทันทีเลยรูดีใจมากๆถึงแม้ว่าตำแหน่งมันอยู่ไม่นานจริงๆแต่ครอบครัวมันอยู่ได้นานและเสมอ้นเสมอปลบรคายบคุมากขอบคุณกากค so อบคุณมาณุณ It's my mother. Mommy, where are you? Oh, she's there. Oh, thank you for being my supporter for all my endeavors. I know I've done so many things. I've constantly competed and you've never told me to stop. Always. Such a great supporter for me and I feel so grateful to have such a great family and friends that have always supported me for everything. And I will continue to grow and continue to pursue all the things I want to. I love you guys so much. <laughs> เดี <laughs> ๋ยวเพิ่งเขินนะเป็นสกรนเพื่อเห็สองพันสามสิบพาไป I love you guys so much I'm so happy to have such a great family and great support and as I said yes I will continue to pursue everything I want to do ออกไปเอาที่แม่นอนอยู่แล้วก็ชองนะคะ C O Garret เพรจะเป็นวันแรกจนถึงวันสุดท้ายรอบไฟนอลรอบทีมรอบทุกอยาก่างคือัสุดสวยงา,ามทำให้หนูรู้สึกมั่นใจตลอดเวลาขอบคุณมากเลยนะคะพี่ชอบพี่สลันพี่ปั๊กแม่เปรี้ยวพี่เบียร์พี่ดาลันขอบคุณนะคะที่ทำผมให้หนูทำให้หนูรู้สึกมั่นใจเช่นกันรอบ มีใจมากๆเลยที่แบบได้มีทีมที่ตั้งใจล้ากเข้าทุ่งเทกับหนูอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวนะคะและที่สำคัญน,นะคะน้องเล้าไก่การขับทั้งหลายเช <c oughs> อยากจะขอบคุณนะคะที่ซีเอฟนำพิปาสลิดมาถึงสาล้านได้ แล้ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะตอนที่เทียอยู่ตอนที่เทียเข้ากองนะคะก็มีแบรนด์ที่จ้างเทียมาไลฟ์สดโหนขับคิดอซีเอฟเยอะมากมหลักพันเลยอะออเดอร์นะคะช่วงรอบเลยอะไม่เคยได้แรงเชียร์แรงสป,ปอร์ตขนาดนี้มันทำให้น้องแบบตบใจมาก้าง ถึงแม้ว่าสมาชิกของเรามันอาจจะลดลงตอนนี้แต่ว่าเชียร์โคตรดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็โคตรภูมิใจที่เรามาเป็นครอบครัวกันขอให้เรารักกันนานๆน,นะ,ๆนนะ oh. ต้องรักกันรอคะอ j u s last issue กำลังคิดอยู่ว่าคนพูดหรือเปล่าแต่ก็อยากแอบพูดเพราะว่า เวทีแกรนเวชีภูเ็นก็สามารถกขงอินเตอร์ได้นะคะเชี่ยขออนุญาตพูดถึงเหตุการณ์เรื่องที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นซิเงชั่ในโลกที่ค่อนข้างซับซ้อนและค่อนข้างที่คนที่จะพูด I would like to take this opportunity to talk about The Israeli and Palestine situation. I feel like, as a public figure, it is our duty to bring exposure to situations like this. It is so sad and a tragedy to see such things occur in our world. You would expect from a modern world, that there would not be any war. That people would, leave, would live in peace and harmony. But this obviously doesn't seem like the case. I really hope that this situation can be solved. And I don't want to pick sides because I know it's controversial and it's situational, and the history dates centuries ago. I just really wish for peace in the very very near future okay. มันถึงเวลานะคะที่เราจะประก,กาศมิสแกร์นกเก่น2024กันแล้วทุกค <laughs> นตื่นเต็นกันไหมคะอา้าวไม่มีใครตื่นเต็นหลับกันหมดแล้ว <laughs> โอเคงั้นก็ขอช่วได้เซ์ครังสุดท้ายเลยนะินะนำ Miss Grant กันครั้งสุดท้ายคุณพร้มอมกันนะเชียร์เชียร์ l ทวีป่านนี้ Japan m เม s g r a n